BP CHANNEL วันนี้นะครับ ผมขอเอาธงชาติไทยหน้าบ้านเนี่ย มาถ่ายคลิปด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ทหารของไทยเราปฏิบัติหน้าที่ในแนวชายแดนกัมพูชา ซึ่งเวลานี้กำลังความรุนแรงกันอยู่นะครับ fighting อีกครั้งหนึ่งระหว่างเรากับเขมรนะ เพื่อเป็นกำลังใจก็ประจวบเหมาะกับการแข่งขันกีฬาซีเกมครับ ครั้งที่ สามสิบสาม นะครับกำลังจะระเบิดขึ้นอย่างเป็นทางการในวันนี้ครับ เย็นวันนี้วันที่ เก้า ธันวาคมนะครับ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะ ไทยเราเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมเนี่ยมาเป็นเวลา สิบแปด ปีแล้วครับ ครั้งสุดท้ายเนี่ยที่โคราชนะฮะหลายปีมาแล้ว ลืมไปแล้วนะ จริงๆเราตั้งความหวังที่จะทำให้ซีเกมครั้งนี้เป็นซีเกมที่เป็นต้นแบบนะครับ ให้กับหลายชาติในอาเซียนนำไป ปฏิบัติตามในแง่ของมาตรฐานการแข่งขันกีฬา แต่เราก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเรื่องการเตรียมความพร้อมต่างๆ อันเกิดจากเรื่องของการเปลี่ยนรัฐบาล เรื่องของการเมืองที่มันย่ำแย่ หรือใช้คำว่าเฮงซวยแหละนะ ก็เลยทำให้ ภาพลักษณ์ของการจัดซีเกมครั้งนี้มันสอบตกแต่เริ่มนะ แต่ว่าทางรัฐมนตรีกีฬาครับ อรรถกรศิริยากรนะครับ รวมถึงท่านรองนายกนะธรรมนัส พรหมเผ่าเนี่ยท่านก็บอกว่าอย่าเพิ่ง ที่จะไปดูแคลนนะครับ หรือว่าด้อยค่าซีเกม เพราะว่ามันยังไม่เริ่ม เขาว่าเริ่มขึ้นวันนี้นะครับ จากพิธีเปิด ซึ่งจะมีขึ้นที่ราชมังคลาเนี่ย รับรองว่าทุกอย่างต้องเข้าที่เข้าทางแล้วก็ดี เราก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ ครั้งนี้นะซีเกมเนี่ยนอกจากเราจะหวังให้มันจัดให้ให้ดีนะครับ เราก็ยังหวังเรื่องของ ประสิทธิภาพหรือว่าผลงานของนักกีฬาไทยด้วยนะครับ ซึ่งมันมีแข่งสิ้น ห้าสิบ ชนิดกีฬานะครับ ห้าสิบ สมาคมส่งนักกีฬาทั้งหมดนะครับ เราหวังไว้ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญทองนะครับ เป็นเจ้าเหรียญทองครั้งแรกในรอบ สิบ ปีนะ เราไม่ได้เป็นมานานมากแล้วนะ เพราะว่า เราเสียท่ายเวียดนามบ้างอินโดบ้างสับกันไป มาเลบ้างอะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้เราตั้งใจว่าเราจะเอาให้ได้นะ จาก กีฬาที่ทำกวาดเหรียญทองเป็นกอบเป็นกำก็มีทั้งกีฬานะครับ สิบเจ็ด เหรียญทอง อย่างเรือพายเรือแคนูอย่างเงี้ย ตั้งเป้าไว้ สิบแปด เหรียญทอง ยิงปืน สิบสอง นะครับ แล้วก็ ยังมี กีฬาอย่างเซปักตะกร้อนี่ก็ได้เป็นกอบเป็นกำมาทุกครั้งนะ สิบเอ็ด เหรียญทองนะครับ เอ็กซ์ตรีมรวมเจตสกีด้วยมี สิบสอง ทองนะครับ และยูยิสูกีฬาต่อสู้อีกชนิดหนึ่งที่มีถึง สิบ เหรียญทองด้วยกัน นี่ยกตัวอย่างนะ example ที่เราจะคว้ามาให้ได้นะครับ สำคัญผมว่าเหรียญทองฟุตบอลชาย ซึ่งเราไม่ได้มา เก้า ปีแล้ว เราก็อยากได้กลับคืนมาแล้วจะถ้าจะให้ดีต้องเหมาหมดเลยทั้งสี่เหรียญทองบอลชาย บอลหญิง ฟุตซอลชาย ฟุตซอลหญิงด้วยนะครับ ก็หวังว่าเราจะทำได้ อีกเรื่องนึงที่ฝากไว้คือความเป็นห่วงเรื่องของนักกีฬาเขมรกัมพูชาที่จะเข้ามานะครับ ในครั้งนี้ก็ยืนยันว่าจะมาแน่นอนละดื้อด้านนี้ก็เข้ามามาแข่งคุณอย่าป่วนกันแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกอย่างมันราบรื่น แยกกีฬากับเรื่องการเมืองนะครับ แม้ว่าผมจะไม่ค่อยเวลคัมคุณเท่าไหร่ก็ตาม ขอให้นักกีฬาไทยเราสู้ๆในซีเกมครั้งนี้ครับ